โอ้ ความเกิด ความแก่ ความเจ็บและความตาย โอ้ ความยิ่งใหญ่ ความดิ้นรนกระเสือกกระสน ความยึดถือตัวตน ความทุกข์
พระพุทธเจ้าเสด็จมายังพระราชวังแล้วพระเจ้าค่ะ
หม่อมฉันทรมานเหลือกำลัง ที่จะอดทน คงจะมีชีวิตอยู่ต่อไปได้อีกไม่นานแน่ๆ
พระบิดาอย่าทรงปริวิตกไปเลย สรรพสิ่งทั้งหลายเกิดขึ้นเป็นธรรมดา ตั้งอยู่เป็นธรรมดา และดับไปเป็นธรรมดา ทุกข์เท่านั้นที่เกิด ทุกข์เท่านั้นที่ดับไป นอกจากทุกข์ไม่มีอะไรเกิด นอกจากทุกข์ไม่มีอะไรดับ ไม่ใช่สตรี ไม่ใช่บุรุษ ไม่ใช่เรา ไม่ใช่เขา
ตลอดเจ็ดวันมานี้ พระพุทธองค์ ประทานธรรมเทศนา ทั้งกลางวันกลางคืน หม่อมฉัน พ้นจากบ่วงแห่งสงสาร บรรลุพระนิพพานแล้ว เวลาของหม่อมฉัน เหลืออยู่น้อยนัก จะขอถวายนมัสการ ลาดับขันธ์ เข้าสู่พระนิพพาน โทษอันใดที่ประมาทล่วงเกิน ทั้งกาย วาจา และใจ ขอทรงพระกรุณา ยกโทษทั้งปวงให้แก่หม่อมฉันด้วย ขอทรงอนุญาต ในอันที่จะทูลลาสู่นิพพาน ในบัดนี้เถิด